สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์เรื่องจำนวนนับไม่เกิน สองร้อย นะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้า สิบสาม ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนรู้เรื่องการนับจำนวนไม่เกิน สองร้อย กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนเรื่องจำนวนนับไม่เกินสองร้อยนะคะอ่าทีนี้ดู อ่าวันนี้เราจะมาเก็บมะพร้าวกันนะคะว่าจะได้มะพร้าวทั้งหมดกี่ผลอ่าเขาบอกเก็บมะพร้าวใส่รถแล้วหนึ่งร้อยผลหรือ สิบ สิบผล สิบ สิบผลก็คือหนึ่งร้อยนะคะ และยังมีมะพร้าวกองอยู่สิบผลอยู่อีกสิบกองดังนั้นนับต่อจากสิบ สิบ ก็เป็นสิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ด สิบในที่นี้ก็คือหนึ่งร้อยสิบนะคะ สิบสอง สิบ สิบสอง สิบก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ สิบสาม สิบคือหนึ่งร้อยสามสิบ สิบสี่ สิบ คือหนึ่งร้อยสี่สิบ สิบห้า สิบก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ สิบหก สิบก็คือหนึ่งร้อยหกสิบ สิบเจ็ด สิบก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สิบแปด สิบก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ สิบเก้า สิบก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบ ยี่สิบ สิบก็คือสองร้อยนะคะอ่ะอ่ะนับได้ยี่สิบ สิบก็ยี่สิบ สิบก็คือสองร้อยนะคะยี่สิบ สิบเราเขียนแสดงเป็นตัวเลขอินดูอาราบิกก็คือสองศูนย์ศูนย์ก็เป็นเลขอาราบิกต่อไปเขียนแสดงเป็นตัวเลขไทยก็สองร้อยเราก็เขียนสองเลขไทยแล้วก็ศูนย์สองตัวนะคะทีนี้เขียนแสดงตัวด้วยตัวหนังสือก็คือสองร้อยก็สอหสองร้อยก็รออยร้อยไม้โทร้อยนะคะ
เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก เขียนตัวเลขไทย เขียนตัวหนังสือ แสดงจำนวนตามสัญลักษณ์ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ สิบสี่ เลยนะคะ
อ่านักเรียนดูนะคะวันนี้มันมีตารางร้อยกับตารางสิบนะคะตารางร้อยหนึ่งรูปก็คือหนึ่งร้อยตารางสิบหนึ่งรูปก็คือสิบเพราะฉะนั้นรวมเป็นหนึ่งร้อยสิบนะคะแล้วเราก็มาเขียนเป็นเลขอาราบิกเลขไทยแล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือพอรูปที่สองก็ตารางหนึ่งร้อยมีหนึ่งรูปตารางสิบสองรูปก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบก็เขียนเป็นตัวเลขอาราบิกตัวเลขไทยและก็ตัวหนังสือ อันที่สามก็ตารางร้อยหนึ่งรูปตารางสิบสามรูปก็คือหนึ่งร้อยกับสามสิบก็คือหนึ่งร้อยสามสิบก็เขียนเป็นเลขอาราบิกเลขไทยแล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ต่อไป ตารางร้อยหนึ่งรูปตารางสิบสี่รูปหนึ่งร้อยกับสี่สิบก็รวมเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบก็เขียนเป็นเลขอาราบิกเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือ อ่าต่อไปนะคะตารางร้อยหนึ่งรูปตารางสิบห้ารูปก็หนึ่งร้อยกับห้าสิบก็รวมเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะก็เขียนเป็นเลขอาราบิกเขียนเป็นเลขไทยและเขียนเป็นตัวหนังสือต่อไปหนึ่งร้อยมีหนึ่งรูป หลักสิบมีหกรูปก็หนึ่งร้อยกับหกสิบก็คือหนึ่งร้อยหกสิบก็เขียนเป็นเลขอาราบิกเลขไทยและก็ตัวหนังสือค่ะ อ่าต่อไป รูปตารางร้อยหนึ่งรูปตารางสิบเจ็ดรูปก็คือหนึ่งร้อยกับเจ็ดสิบก็รวมเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็เขียนเป็นเลขอาราบิกเขียนเป็นเลขไทยและเขียนเป็นตัวหนังสือ ต่อไปตารางร้อยหนึ่งรูปตารางสิบแปดรูปก็หนึ่งร้อยกับแปดสิบก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบก็เขียนเป็นเลขอาราบิกเขียนเป็นเลขไทยและเขียนเป็นตัวหนังสือ ต่อไปหนึ่งร้อยหนึ่งรูปหลักสิบก็เก้ารูปก็หนึ่งร้อยกับเก้าสิบก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบก็เขียนเป็นเลขอาราบิกเขียนเป็นเลขไทยและเขียนเป็นตัวหนังสือ ต่อไป หลักร้อยมีหนึ่งรูปหลักสิบมีสิบรูปก็คือ หนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อย คือ เอามารวมเราเอาหลักสิบรูปหลักสิบสิบรูปมารวมเป็นหลักร้อยก็คือหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยก็เป็นสองร้อยแล้วก็เขียนเป็นเลขอาราบิกเขียนเป็นเลขไทยแล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือ
แบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจ
อ่าวันนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่สิบหกนะคะมีสี่ข้อ คำสั่งก็คือก่อนที่นักเรียนจะต้องเขียนคำสั่งนักเรียนต้องเขียนวันที่ก่อนแล้วก็เขียนเลขไทยศูนย์ถึงเก้าเขียนเลขอาราบิกศูนย์ถึงเก้าแล้วนักเรียนก็เขียนคำสั่งว่าเขียนตัวเลขอินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนักเรียนดูข้อที่หนึ่งหลักร้อยมีหนึ่งรูปหลักสิบมีห้ารูปก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็นักเรียนก็เขียนเป็นเลขอาราบิกก่อนแล้วก็เลขไทยและตัวหนังสือต่อไปข้อที่สอง หลักร้อยมีหนึ่งรูปหลักสิบมีสองรูปหลักหน่วยมีเจ็ดรูป ทั้งหมดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะก็เหมือนเดิมนักเรียนก็เขียนเป็นเลขอาราบิกเลขไทยแล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือ ข้อที่สามหลักร้อยมีหนึ่งรูปหลักสิบมีหกรูปหลักหน่วยมีสองรูปก็คือหนึ่งร้อยหกสิบสองนักเรียนก็เหมือนเดิมก็เขียนเป็นเลขอาราบิกเป็นเลขไทยเป็นตัวหนังสือ ต่อไปข้อที่สี่หลักร้อยมีหนึ่งรูปแต่หลักสิบไม่มีมีหลักหน่วยห้ารูปนั้นก็คือหนึ่งร้อยห้าถ้าหลักสิบไม่มีเราต้องใส่เลขศูนย์นะคะหนึ่งร้อยห้า หนึ่งศูนย์ห้านะคะ เดี๋ยวแบบฝึกหัดเดี๋ยวตัวอย่างครูจะส่งไปทางไลน์นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบหก ลงในสมุด ตัวอย่างคุณครูจะส่งในไลน์กลุ่มนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ